คบกันได้ปีกว่าแล้วค่ะ พอได้มาอยู่ร่วมกันครึ่งปี รู้สึกว่าเขาแอบส่องและแอบทักแฟนเก่า ลักษณะของมือที่สามที่เข้ามาตอนนี้ มักมาในสามลักษณะ ลักษณะแรกครับ คือคนรอบข้าง อาจเป็นแม่ยายนะครับ พ่อตาหรือเพื่อน ไอคนที่ยุแยงตะแคงรั่วให้ครอบครัวของคุณพัง นี่เป็นรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สองครับ คือคนใหม่ไอพวกแอบแซบคนที่หวังเขาจะมาเป็นแทนที่เรา พวกนี้อีกกลุ่มหนึ่งครับ แล้วมันจะมีกลุ่มคือพวกที่เป็นแฟนเก่าของเขาครับ คนเก่าแม่ของลูก พ่อของลูก พวกนี้ก็มักจะเอาเรื่องของอะไรครับ ภาระหนี้สิน พันธะเดิมๆเพื่อติดต่อหาเขา หรือเอาเรื่องของลูกขึ้นมาอ้าง เพื่อติดต่อหาเขา วันนี้ถ้าคุณเห็นว่าแฟนของคุณยังติดต่ออยู่กับคนเก่า มันอาจจะให้เหตุผลร้อยแปดประการติดต่อเรื่องหนี้สิน เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องลูก เรื่องการเรียนของลูก ลูกเป็นอย่างนั้น ลูกเป็นอย่างนี้ เอาเรื่องของลูกขึ้นมาอ้างยังไงก็ตามแต่ คุณยังต้องสวมหน้ากากเป็นคนใจดี โดยกันเลยครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ อิสระ อยากโทรกันใช่ไหม โทรไปเลย อยากติดต่อกันใช่ไหม ติดต่อไปเลย หนึ่งจุดสอง ครับ แสดงความเห็นใจและสงสารครับ หนึ่งจุดสอง คือแสดงความเห็นใจและสงสาร รวมถึงครับ แสดงความเข้าใจครับ ไม่ต้องไล่ล่า ไม่ต้องไล่ตามใดๆทั้งสิ้น แต่มีหลายคู่ที่ทำให้แฟนของเราต้องเลิกกับเราแล้วกลับไปหาเมียเก่าหรือกลับไปหาคนเก่าของเขา เพราะเขาทำกฎข้อนี้ไม่ผ่านครับ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ